ก็สวัสดี คุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง P4 Rider นะครับ วันนี้สายท่องเที่ยวครับผมจะเดินทางกลับต่างจังหวัดนะฮะ
Okay.
ตอนนี้เป็นเวลา 2:00 นะครับ ข้ามมาเป็นคืนวันที่ 29 แล้วล่ะ นะผมก็จะเดินทางตอนนี้รู้สึกว่าอากาศมันเย็นๆนะ ช่วงนี้ก็ต้องใส่หน้ากากอนามัยเป็นระยะห่างนะ ไปแล้วที่เราจะไปนะไม่ออกนอกทางนะครับ
Okay.
ก็เดี๋ยวไปปั๊มก่อนก็วันนี้ผมจะเดินทางไป จังหวัดลำปางนะฮะ ก็ระยะทางอยู่ที่ประมาณ 620 โลนะให้ไปทางเส้นสุพรรณนะ แต่วันนี้วัน 29แล้วไม่น่าจะติดนะฮะเพราะไป ดูใน เฟซ เขาก็บอกว่ามันโล่งนะมันโล่งนี่คือผมไม่โอเคนะมันโล่งเนี่ยเพราะว่า <laughs> กลัวด่านนะ <laughs> รถแบบเปลี่ยนท่อมานะ เจอ ก็เดี๋ยวไปเติมน้ำมันก่อนนะ ไปเช็คลมยางก่อนนะครับ เติม B20 ไปนะครับ ได้ 8.9 ลิตรนะ190มันรู้สึกว่าเขย่าพื้นที่ในคอถังมันเลยเยอะอยู่แต่ก็ไม่เป็นไรได้แค่ไหนก็แค่นั้นแหละ อันนี้ไม่ได้สร้างภาพนะเพราะว่ามันเป็นอย่างนี้จริงๆนะทุกวันนี้
Okay.
ตอนนี้เป็นเวลาประมาณ 2:00 โดยประมาณ 2:00 กว่า หน้ารถผมมันไวไปนะมันเป็น 2:15 ละ ก็นะครับ การเดินทางวันนี้ก็ไม่รีบเลยนะ ชิวๆนะครับ ถึงเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้น ไปอะไรเนี่ยรออะไร
Okay.
Whoa, whoa, whoa. I've got a premonition, I'm dreaming you and I. All my darkest fears are coming outside. We got a million reasons, we got this melody, and you can trust me, baby, we got everything. Call me whenever you feel alone, babe. And when you need to cry, I'll be by your side. Call me whenever you need someone, babe. And when you need to escape from a thousand fires, I'm gonna kiss you wherever you are, and I'm gonna miss you, I will never lie. Call me whenever you need someone, babe. We're running in the jungle of love. Jungle of love.
We're running in the jungle of love. Listen to my condition.
ตอนนี้ก็ขับมาได้ประมาณ200กว่าโลแล้วนะครับ ตอนนี้อยู่เขต ชัยนาทนะกำลังจะออกชัยนาท ก็ใช้เวลาเดินทางตอนนี้ก็อยู่ที่2 ชั่วโมงนะครับ เดี๋ยวผมว่าจะแวะปั๊มซะหน่อยนะ รู้สึกว่าตอนนี้ แมลงจะเต็ม หน้าชิวกันน็อกไปหมดแล้วครับ เพราะว่า วิ่งกลางคืนนะเนี่ยเป็นข้อเสียของในการวิ่งกลางคืน แต่ว่า มันโล่งนะ <laughs> โหถ้าเป็นแบบพวกที่ชอบบิดอ่ะคงบิดหมดปอกไปแล้วล่ะใช่ไหมดูเดี๋ยวทางตรงยาวๆอย่างเงี้ย แต่ว่าผมจะให้ ระวังเรื่องพวกหมาแมวนะ เพราะว่าเรามันโล่งๆอย่างเงี้ยเราอาจจะขับมาไวใช่ป่ะ มันจะมีพวกหมาแมวอ่ะ เราต้องระวังตรงนี้แหละหมาแมว
Okay.
บางทีมันมองไม่เห็นนะ เอาสักปั๊มก่อนไหมเนี่ย เปิดเปล่าวะ เอาปั๊มนี้แหละนะ ก็หาอะไรกินแล้วก็ว่าจะแวะเติมน้ำมันเลย ก็ใช้เวลาในการพักก็สักระยะหนึ่งเลยนะครับ เพราะว่าวิ่งกลางคืนแมลงมันเยอะนะเต็มหมวกกันน็อกเลยแหละ ผมก็เลยต้องล้างหน่อยนะ ไม่ไหวจริงๆ ตอนนี้น้ำมันเราก็ยังพอมีนะ แต่ว่าผมว่าจะเติมไปเลย นี่น้ำมันก็จะแพงว่าน่าจะเล่น E20 เหมือนเดิมแหละ 6.9 ลิตร ว่าหนทางยาวไกลไหม ก็ชิวๆอย่าไปคิดมาก แล้วมันสายท่องเที่ยวสายเดินทางนะฮะ ระยะทางไกลก็ไม่ต้องรีบนะ ก็อากาศกำลังดีนะครับ อากาศเย็นมากเลย ขับกำลังสบายๆนะ
Spent the last 2 weeks just grinning. I spent the last 2 weeks just grinning. Trying to work you out is killing. Ever since my heart's been missing.
โอ้โหเปลี่ยนเลนกระทันหันนะพี่โอ้โห โอ้โหถ้าเป็นเกาะกลางนะครับพี่โอ้โหเห็นไหมเห็นไหม รีบไม่ดีนะครับผม ก็ระมัดระวังกันด้วยนะอุบัติเหตุมันเกิดขึ้นได้ตลอดนะฮะ ยิ่งวิ่งตอนกลางคืนนะบางคนขับรถมาไกลๆมันล้านะ แนะนำให้จอดพักนะครับไม่ไหวก็อย่าฝืนนะ มาถึงกำแพงเพชรแล้วนะครับผม
Okay.
เมืองมรดกโลก เขตอำเภอขานุวรลักษณ์สระบุรีนะ ชื่อยาวหน่อยนะขานุวรลักษณ์สระบุรีหรือเปล่านะ ถ้า <laughs> อ่านไม่ผิดนะ
ก็ตอนนี้อยู่ที่ปั๊มน้ำมันสลบบานะฮะก็เดี๋ยวนี้ก็เดินทางมาได้ครึ่งทางแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะเดินทางกันต่อนะรู้สึกว่าอากาศมันดีมากเลยนะขณะนี้เป็นเวลาประมาณ6 โมงกว่านะ6 โมงเช้านะ ก็ อากาศค่อนข้างดีเลยนะเย็นๆนะมีหมอกหน่อยๆนะหมอกจางๆนะครับ
ก็ตอนนี้เดินทางมาได้400กิโลแล้วนะ น่า ยินดีต้อนรับเข้าสู่จังหวัดตากนะครับผม แวะถ่ายรูปก่อน <laughs>
2,000 years later.
ครับ โอ้ผมชอบปั๊มที่นี่มากเลยนะเขามีผ้ารองด้วยเวลาเขายกหัวจ่ายน้ำมันออกจากถังอ่ะจะได้ไม่หยดนะเอ้ยดีว่ะ สวยสวยสวย BM นะ R1200 โอ้แมมโบ้ด้วย จ้าบเลย เดินทางปลอดภัยนะครับ ครับ ก็เจอพี่ อยู่ละแวกเดียวกันนะ ขอจะเดินทางไปเชียงใหม่นะครับ ผมก็ถึงก่อนนะลำปาง นั่งสบายนะ ทัวริงนะ BMR 1200ก็ทริปนี้ก็มาถึงลำปางโดยสวัสดิภาพนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่อนุสาวรีย์สมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะครับ
Okay.
เดินทางโดยใช้มอเตอร์ไซค์ครับนินจา 400 นะครับ ก็ประมาณ ตี 2นะโดยใช้เวลาประมาณ 9 ชั่วโมงโดยประมาณนะ อันนี้คือรวมเวลาพักด้วยนะครับ เพราะว่าแถว กำแพงเพชรอ่ะ เข้ากำแพงเพชรมารู้สึกว่าอากาศมันหนาวแล้วครับ เวลาใส่ขนาดใส่ถุงมือแล้วมันรู้สึกว่ามันเย็นเย็นมือเย็นเท้านะ ก็เลยไม่ค่อยได้ขับนานเท่าไหร่นะครับ ก็เลยพักบ่อยนะ เฉลี่ยน้ำมันผมเติมไป 3 รอบนะครับ ผมเติมที่ ก่อนออกมา 1 รอบนะ แล้วก็มาเติมที่กำแพงเพชร 1 รอบ แล้วมาเติมแถวตากนะครับ แถวตากอีกรอบนึง ก็ค่าเฉลี่ยน้ำมันก็อยู่ที่ประมาณทั้งหมดเลยนะ รวมกัน 3 รอบก็เป็น 540 บาทนะครับ แล้วก็ตอนนี้น้ำมันก็ยังเหลืออยู่นะเนี่ยน้ำมันก็ยังเหลืออีกประมาณ 3 ขีดนะครับ ก็ประมาณครึ่งถังนะยังเหลืออยู่ไม่ต้องเติมก็ได้โอเค ก็จะประมาณนี้นะ
Okay.
ค่าเฉลี่ยระยะทางก็ประมาณ 600 หน่อยๆนะ ประมาณ 620นะประมาณเนี้ย แล้วก็ค่าน้ำมันก็เฉลี่ยประมาณ 540 บาท 540 บาทเนี่ยก็คือก็ตีเฉลี่ยเป็นกิโลละบาทนะให้คิดง่ายๆนะครับก็คือถ้า600โลก็เติม600บาทแต่จริงๆมันอาจจะไม่ถึงเนี่ยก็ประมาณ500กว่าบาทหน่อยๆเนาะ อันนี้ขึ้นอยู่กับน้ำมันด้วยนะครับผมใช้ E20 มานะมันเครื่องยนต์สะอาดนะ E20 อ่ะผมก็เลยใช้ E20 มานะครับผมก็ทริปนี้ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับผมแล้วเจอกันใหม่ EP หน้าครับผมสวัสดีครับ
I'm a flirt sometimes. I know I get drunk some nights. I know I get way too high. I just wanna live it up with you. I know.